สวัสดีครับนะฮะคลิปแรก เช้าตรู่เช้ามืดนะฮะยี่สิบสี่ ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะฮะตอนนี้ ตีสี่ ยี่สิบแปดนาทีนะครับ ยังไม่ได้จัดกระเป๋าเสื้อผ้า <laughs> นะฮะตื่นมาก็ จะ จัดกระเป๋าเสื้อผ้าเรียบร้อยก่อนนะฮะแล้วค่อยไปอาบน้ำนะแล้วก็แต่งตัวออกเดินทางนะครับ การไปกรุงเทพครั้งนี้นะฮะก็ จริงๆแล้วเท่ากับว่า ไปแค่ ไปแค่ วันเดียว <laughs> คือวันนี้นะฮะเราออกเดินทางใช่ไหม นะไปถึงกรุงเทพก็มืดแล้วนะฮะ ก็นอนนะครับ วันพรุ่งนี้วันเสาร์นะฮะก็คือเป็นวันที่น่าจะ ได้ ไปดูนู่นไปดูนี่นะครับ โปรแกรมที่ป้าวางไว้ก็ให้พี่เสือ พาน้ำมนต์นะฮะไปเที่ยวนะครับ แล้วก็มีปุ๊ แล้วก็มีน้องหมิวนะครับส่วน ไปที่บ้านเนี่ยก็ จะไป นะหาลูกหลานเนาะนะที่บ้านที่บางขุนเทียนนะครับ วันเสาร์วันเดียวนะครับ แล้วก็ นอนคืนวันเสาร์อีกคืนหนึ่งนะครับ แล้วก็วันอาทิตย์ ก็ต้องกลับนะ วันอาทิตย์เดินทางกลับนะเพราะว่า นักเรียนจะเปิดเทอม วันจันทร์นะฮะเด็กมัธยมนอนเนาะนะทั้งน้ำมนต์แล้วก็พี่หมิวนะฮะส่วนป้าเนี่ยนะฮะก็บอกว่า อาจจะไม่ได้ไปไหนด้วยนะ อยู่บ้านนะครับอยู่ นะที่ หอของพี่โอมนะครับ อาจจะต้องทำนู่นทำนี่หลายอย่างนะฮะอยู่ที่หอนะครับ อ่ะนะครับเราเตรียมชุดไปแค่ชุดเดียวพอเนาะ โอ้ย เราก็ไม่ต้องเอากระเป๋าเดินทางไปนะ เราเอาแค่เป้ไปนะนะฮะ อันนี้เสื้อแขนยาวกันหนาวนะครับ เอาอะไรไปเอาอะไรชุดไหนไปเนาะ นี่คือชุดใส่ วันเสาร์แล้วกันนะฮะ เสื้อแขนยาว สีขาวนะครับ ชุดใส่วันเสาร์เสื้อแขนยาวสีขาวนะครับ กางเกงวอร์มสีขาวนะฮะ หน้ายังไม่ได้ล้างนะครับ อาจจะดูแบบ ไม่สดใสเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ นี่เสื้อแขนยาวสีแดง อันนี้ใส่ ใส่ทับอีกทีหนึ่งนะเผื่อกรุงเทพหนาวแล้วเนาะนะไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้กรุงเทพเป็นยังไงบ้างอากาศนะฮะ คุณผู้ชมอยู่กรุงเทพ หนาวหรือยังเนาะแต่ว่าจำปาดงของเราหนาวแล้วนะครับผม ธีมขาวแดงนะฮะวันเสาร์นะฮะวันออกเที่ยวนะครับ แล้วก็ ใส่นอนนะฮะ อ่ะกางเกง ใส่นอน เสื้อใส่นอน เสื้อองค์ปู่ เป็นผ้าที่ใส่สบายมากนะฮะ จะใส่นอนใส่เที่ยวใส่ ทำงานใส่เดินตลาดเดินห้างนะครับได้หมดเลยเสื้อองค์ปู่เนี่ยนะ ที่เหลือก็เป็นชุดเดินทางนะฮะ ชุดเดินทางเนี่ย วันนี้ วันนี้ใส่ตัวนี้เออนะอันนี้เพิ่งสั่งมาใหม่เลยนะ ครับ สามร้อยบาทนะฮะ ยังไม่ได้แกะป้ายเลย กรรไกรอยู่ไหน อันนี้ใส่เดินทางนะครับ มีอะไรอีกเนาะ อันนี้ไปเผื่อไว้หรือว่ายังไงหรือว่าจะใส่เลย ไปเผื่อไว้แล้วกันเนาะ เอาเสื้อเหลืองไปเผื่อไว้นะอีกตัวหนึ่งนะครับ เดินทางเนี่ยเดี๋ยวจะใส่ เสื้อฮาวายแล้วกันนะฮะสบายๆนะครับ ได้อารมณ์ได้ฟีลเหมือนจะไปเที่ยวนะฮะ ใส่เสื้อฮาวายนะฮะ มันจะเข้ากันไหมเนาะกับกับกางเกงตัวนี้น่าจะเข้าอยู่นะ นี่นะฮะอันนี้ใส่ นะฮะคู่กันนะครับ ได้อยู่เนาะ แค่นี้เองนะฮะ อ๋อลืมเอาถุงเท้าไปอีกเผื่อเนาะ ถุงเท้านะครับ ถุงเท้าไปเผื่อคู่หนึ่งแล้วก็ใส่ไปอีกคู่หนึ่งนะฮะ นะก็มีนะส่วนตัวนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะนี่นะ ครีม ที พี นะฮะ กับกันแดด ที พี นะฮะต้องติดตัวไว้นะครับคุณผู้ชม
ขาดไม่ได้นะอันนี้ แปรงสีฟันเอาใหม่ไปดีกว่าเนาะ แปรงใหม่ไปดีกว่า แปรงเก่าเราใช้อยู่ที่นี่นานแล้วเนาะนะ ยาสีฟันล่ะ ยาสีฟัน เดี๋ยวนะหลอดเล็ก อ่านี่นะฮะยาสีฟันกับแปรงสีฟันนะครับ
หืม ใครโทรมา
ตื่นยัง
ฮะ
ตื่นยัง
ตื่นแล้วกำลังจัดกระเป๋าเมื่อคืนไม่ได้จัด
ว้ายจะออกไปแล้วเนี่ย
อ้าวเหรอทำไมไวจัง
ก็ตื่นแต่ตีสามเนาะบอกว่าไปตีห้า
ป๊าด ตื่นไวเนาะเก่งแท้ แล้วหมิวอ่ะ
ตั้งนา ตั้งนาฬิกาปลุกก็เรียกสิ
แล้วหมิวตื่นยัง
ตื่นแล้วกำลังขับรถออกไปแล้วนี่ป้าที่บ้านลุกหรือเปล่าป้าที่บ้านรู้ไหมนี่
ป้าที่บ้านอ่ะไม่ต้องห่วงเขาไลฟ์สดอยู่ตอนเนี้ย
เอาเหรอ
เออ
เออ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 หนูกำลังออกไปรีบออกมาด้วย
อ่า โอเค
อยู่คนเดียว เอ วางหน่อย วาง
อ่ะวาง เอออายุยืนจริงๆนะฮะ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะพร้อมเดินทางนะฮะเดี๋ยวเราก็อาบน้ำแต่งตัวใช้เวลาประมาณสัก นะไม่เกินนะ หกนาทีนะอาบน้ำสองนาทีแต่งตัว นะอีกสี่นาทีนะครับ คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับอาบน้ำ